하지만 난 말야 너의 밖에선 살 수 없어. 내겐 너 하나로 물든 시간만이 흘러갈 뿐이야. 사랑해요, 고마워요. 따뜻하게 나를 안아줘. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love.
네가 사랑이 되지 않기를 빌었어. 너만은 절대로
ด้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาเขานั้นคู่กันได้หัวใจ อ่ะ อยากคนนั้น
หนูสวยมันช่วยไม่ได้ไม่ได้ของใครแล้วก็คนมันสวยหนูสวยมาแต่นมนานใช่ว่าบางวันอหนูจะไม่สวยหนูสวยของหนูทุก
นี่ ถามเข้ามากันจังเลยว่าเนี่ยเป็นกระเทยหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เป็นผู้หญิง แค่เสียงใหญ่เฉยๆ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีจู่แค่นั้นแหละ
ต้องแต่งหน้านะ เหมือนไหม นี่นะคะทุกคนเอ่อแป้งแป้งแป้งเห็นไหมนี่นะนี่นะคะใช้ดีมากอันนี้คุณแม่ใช้อยู่นะคะ มันเป็นยี่ห้ออืมตุ๊ด อืมเป็นมุก โต
ฟังแล้วค่ะหนูว่ามันมีสองที่ที่เสียงหนูเป็นแปลกๆหนูยังไม่รู้ค่ะ
อืมใช่พี่ว่างเลย คือคืออะไร
ก้อยทำไมก้อยก้อยชอบเหมือนก้อย ให้หนูฟังคำว่ากันกับคำว่าเบียร์ แม่
นี่นะคะ เขาเลยจะคิดว่าเป็นเบิร์ด อันอันอันนี้ก็เป็นนะคะ จริงๆนะ คุณแม่เบสคุณแม่เบสจะทำแบบนั้นเอามือลง อะไรนะ ใครมา อันนี้อันนี้กระเทยไส้น้อย พี่เอก็